สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องของพีทอีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มีรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับ มารีวิวอีกหนึ่งคันนะครับ หลังจากที่ผมเคยลงไปแล้ว คันก่อนนะฮะและก็มีเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ ก็เป็นรุ่นยอดนิยมอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้ก็เป็น isuzu MU-X นะฮะเครื่อง สามจุดศูนย์ DVD Navi นะครับ ตัวนี้เป็น เครื่อง สามพัน นะครับ ขับเคลื่อนสองล้อ ปี สองพันสิบสี่ นะฮะสีขาวมุก นะครับ เปิดราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับปี สองพันสิบสี่ ตัวนี้นะครับ เป็น ตัวขับเคลื่อนสองล้อนะฮะเกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีดนะฮะเป็น Revtronic นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ นะฮะ อยากได้รถครอบครัว สไตล์รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะครับ รถ พี พี วี นะสภาพสวยๆ สภาพเดิมๆ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามกันได้เรื่อยๆนะฮะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ เก้า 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 แปด ห้า นะครับ มาดูรายละเอียดนะครับสำหรับคันนี้ปี สองพันสิบสี่ นะครับ เครื่อง สามพัน นะครับ ในส่วนของกระจังหน้าก็ เป็นโครเมียมขนาดใหญ่นะครับ ไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟตัดหมอก ไฟ Daytime Running Light นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ได้แม็กเดิมนะฮะ สเปคยางเดิมนะเป็นยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับ ก็ สเปคโรงงานเลยนะครับ สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ พ่วงด้วยระบบความปลอดภัยเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะฮะ แล้วก็ มี อี เอส ซี ที ซี เอส วี เอ บี เอส ต่างๆนะครับ ก็ในเรื่องความปลอดภัย นะและที่สำคัญได้เป็นดิสเบรกแล้วทั้งสี่ล้อนะครับ ตัวนี้เครื่อง สามพัน นะครับ สามจุดศูนย์ DVD วี จี เอส Turbo หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านะครับ รหัสเครื่องก็ สี่ เจ เจ หนึ่ง นะฮะ สภาพสวยๆ สีขาวมุก นะฮะ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ รถก็เป็นรถสภาพเดิมๆ ไม่มีในเรื่องของชนหนักนะครับ อันนี้ก็เป็นยาง นะครับ ดอกยางใหม่ๆนะฮะ ได้ไปตั้งสี่เส้นนะครับ กับราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ลูกค้าก็ สามารถที่จะฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะฮะ ในส่วนของด้านบนนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของราวแหลกนะครับ เอาไว้ให้เราสามารถที่ติดแหลกหลังคาได้นะครับ ไว้บรรทุกสัมภาระได้เลย แล้วก็เป็นเสากาดแบบที่สามไฟเบรกดวงที่สามนะฮะ แล้วก็ในส่วนของกล้องนะฮะ กล้องมองภาพขณะถอย นะพร้อมเสียงเตือนนะฮะ เส้นกระยะให้ มูเอ็ก นะครับ สัญลักษณ์ รหัสตัวนี้ก็จะเป็น โฉม อาร์ เอฟ นะฮะ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะ มีอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เป็นใกล้เคียงกันหรือว่า ร่วมมือจับมือกันในเรื่องของแพลตฟอร์มนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของตัว Chevrolet นะครับ Chevrolet Trailblazer นะตัวนั้นก็ออกมาก่อนนะฮะแล้วก็ หลังจากนั้นก็ Isuzu ก็ออกตัว MU-X ออกมานะครับ ในส่วนของด้าน ด้านในนะครับอันนี้จะเห็นว่าพับพับเบาะ นะครับพับเบาะแถวสามราบนะฮะ ตัวนี้ได้บล็อกมาด้วยนะนะฮะ ได้บล็อกด้วย นะครับ อันนี้ก็วางสัมภาระได้ นะครับแต่ถ้าหากเรานั่งกันไปหลายคนเราก็สามารถที่จะ ดึงเบาะขึ้นมานะครับเป็นเบาะนั่งโดยสารได้ นะ Isuzu MU-X เนี่ยผมเคยทำรีวิวไว้แล้วนะครับเพราะว่าเป็นรถที่ เบาะแถวสองแถวสามนั่งสบายและก็นั่งแล้วไม่รู้สึกเวียนหัวนะเพราะว่าในเรื่องของการออกแบบเบาะเนี่ยเขาจะออกแบบเป็นแนวขั้นบันได หรือว่าแบบ theater seat ก็คือคนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยจะสามารถมองเห็นวิสัยทัศน์ด้านหน้า ได้อย่างอิสระได้อย่างชัดเจน นะครับ ก็คือไม่มีบดบังทัศนียภาพนะครับทัศนียภาพใดๆสิ้นเลยก็ ทำให้เราได้โปร่งโล่งนะฮะแล้วก็กระจก ตรงนี้ก็ ค่อนข้างที่จะกว้างนะฮะก็ไม่ไม่ทำให้เราอึดอัด สีหลังคาก็จะออกเป็นโทนสีสว่าง นะครับ แอร์ แอร์ของ MU-X เนี่ยจะได้เป็นทรงกลมนะฮะซึ่ง มันแตกต่างจากทรงเหลี่ยมเพราะว่าทรงกลมเนี่ยมันสามารถที่จะปรับได้ รอบทิศทางนะฮะ ก็สามารถที่ปรับให้ตรงเราด้วย นะฮะอันนี้เป็นแอร์ด้านบนแล้วนะฮะมีจอ ดี วี ดี ตรงกลาง นะฮะอันนี้ก็เป็นอเนกประสงค์มีมือจับนะฮะมือจับขึ้นลง นะฮะมือจับขึ้นลง นะฮะ มือจับหลังคา แล้วก็ในส่วนของน็อตฝากระโปรงนะฮะ ฝากระโปรงหลังหรือว่าฝาหลังเนี่ย นะครับ ก็เป็นน็อตเดิมๆนะฮะ เป็นน็อตเดิมๆเลยนะอันนี้คือลูกค้าจะได้รถสภาพแบบ สวยๆนะฮะยางอะไร นะ ยางอะไรก็ยังสวยนะฮะอันนี้จะเป็นล้อกระทะอยู่นะนะครับ มีครอบปลายท่อให้นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของออปชันในส่วนของด้านหลัง อย่างที่บอกนะครับระบบ ทรงตัวของรถของ Isuzu เนี่ยนะก็จะเป็น อี เอส ซี นะครับ เป็นภาพการทรงตัวของรถ นะ เนี่ยนะครับเบาะแถวสองนะฮะ เบาะแถวสองเนี่ย นะฮะ สามารถที่จะ ปรับพนักเอนได้นะฮะก็คือปรับตัวนี้ นะครับแต่ถ้าเราจะยกมาเนี่ยเราจะกดตรงนี้นะครับตัวด้านบน นะฮะ แต่ก็ต้องออกแรงหน่อยนะนะครับ ของ Isuzu เนี่ยแต่ว่ามันสามารถที่ยกได้เลยนะฮะ แต่ก็ออกแรงหน่อยนะฮะเห็นไหมมันก็จะยกก็คือกดสองที่นะนะครับกดตรงนี้กดตรงนี้มันก็จะพับให้นะครับ นะฮะกดสองที่นะฮะกดด้านนี้กับด้านนี้นะครับ มันก็จะพับแล้วก็ยกขึ้นมาแต่ก็ต้องใช้แรงนิดนึงนะครับ แต่ว่าในเรื่องของยกยกง่ายนะฮะมันจะดีดตัวขึ้นเองนะฮะ มี ที่พักแขนนะฮะที่พักแขนมาให้ไว้เดินทางไกล นะครับจะเห็นว่าช่องนะครับในช่องของ เบาะแถวหนึ่งแถวสองนะฮะมีช่องว่างเยอะนะฮะและรู้สึกว่ามันโปร่งโล่งกับนะกระจกหน้าต่างที่มันเยอะเลยทำให้ Isuzu เนี่ย MU-X เนี่ยเป็นรถที่ นั่งสบายที่สุดแล้วนะฮะ ในรุ่น พี พี วี นะ ในหลายรุ่นใน ถ้าเปรียบเทียบ ปีต่อปี นะฮะเจนต่อเจนนะ นะฮะ คันนี้ก็อย่างที่บอกนะฮะได้รถสภาพเดิมๆนะฮะสะอาดสะอ้านนะครับเบาะภายในภายนอกต่างๆดูดีดูสวยงามนะครับเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะเพียบพร้อมนะแล้วก็น่าใช้ นะฮะมีเสน่ห์นะฮะ พอเราได้รถเดิมๆรถสวยๆนะ นะครับ มีสองดอกเลยนะฮะเป็นรีโมท นะฮะก็ บิดสตาร์ทตรงนี้ได้เลยนะครับ พวงมาลัยก็เป็น multifunction นะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction มีจอนะฮะมีจอกลาง ตัวนี้ขับเคลื่อนสองล้อเกียร์อัตโนมัติห้า speed Revtronic นะฮะแอร์ออโต้ นะฮะ นี่ก็เป็น option ในส่วนของเลขไมล์นะฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะฮะเลขไมล์คันนี้ก็วิ่งมาแล้ว หนึ่งแสนแปดหมื่น โล นะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน โลนะฮะก็อยู่ประมาณนี้นะ นะครับ ปรับพับกระจกมองข้างแบบไฟฟ้านะครับระบบ ควบคุมการทรงตัวของรถนะครับ traction control ต่างๆนะฮะ แอร์ก็เป็นแอร์ดิจิตอลแอร์ออโต้นะฮะ ครับแล้วก็มีปุ่มเปิดแอร์หลังอยู่ตรงนี้นะฮะ แอร์นะฮะ ช่องวางแก้วเยอะนะครับ วางแก้วน้ำวางสัมภาระชุกจิกต่างๆนะฮะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของภายใน นะอันนี้คือรถสภาพที่ ผมเพิ่งเพิ่งรับเข้ามานะครับนะก็คือเราคัดเกรดมาให้แล้วนะฮะ ก็เอาสภาพดีๆมาให้ลูกค้านะครับ ก็ราคาเท่ากันนะครับปีเดียวกันนะตัวนี้ได้ปีสิบสี่ ส่วนคันที่ผมปล่อยไปปี สิบสามจุดสิบสี่ นะก็ราคาเดียวกันเกรดรุ่นเดียวกันนะฮะ ก็สภาพใกล้เคียงกันเดี๋ยวพาดูในส่วนของห้องเครื่องนะเดี๋ยวยังไม่ได้พาดูในส่วนของเครื่องเลย นะฮะ ว่าเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวพาดูคร่าวๆก่อนนะฮะ อันนี้คือต้องเก็บรายละเอียดอีกนะครับต้องเก็บงานเก็บรายละเอียดอีกนะฮะ จะออเดอร์ก็ได้นะครับสำหรับร้านเรานะฮะออเดอร์สเปครถนะฮะ เพราะว่าตัว สามจุดศูนย์ เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถ ที่หายากนะครับตัวขับสอง สามจุดศูนย์ นะฮะสภาพสวยๆปี สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เนี่ยนะฮะเดี๋ยวนี้น็อตเดิมๆนะนะครับน็อตฝาเดิมๆนะครับ น็อตแก้มเดิมๆนะฮะ เครื่องแห้งๆนะฮะ เครื่อง สามพัน นี้สบายใจหายห่วงนะครับเดินทางได้ทั่วไทย นะฮะ นะครับรหัสเครื่อง สี่ เจ เจ หนึ่ง นะฮะ ที่แผ่นเพจนะครับชัดเจน นะครับ ถ้าหากลูกค้าท่านใดที่สนใจนะฮะอยากได้รถสวยๆแบบนี้นะครับก็อย่าพลาดนะครับติดตามคลิปไว้นะฮะกดติดตามไว้เลยฮะมีรถเข้ามาใหม่ๆผมอัปเดตให้ดูเลยนะฮะได้ดูสภาพก่อนเก็บงานได้ดูสภาพแรกเข้า นะฮะได้ดูตำหนิมีตรงไหนบ้างไม่ความสวยความงามเดิมเป็นยังไงนะฮะ อันนี้ก็ ฝากติดตามนะครับ เบอร์เดิมนะครับเบอร์ติดต่อนะครับศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ เก้า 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 แปด ห้านะครับสำหรับคลิปนี้ พีทนะครับก็ ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ